สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีเมถุน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมถุน มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีเมถุน ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชะตาชีวิตของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนตุลาคม ในเดือนนี้ดาวหลักสำคัญสำคัญคือดาวพฤหัสบดีของท่าน ตกอยู่ในภพมรณะครับ และดาวจรหลายดวง ไม่เอื้อประโยชน์ต่อคนราศีเมถุนเท่าที่ควร ในวันที่ สาม ตุลาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพอริของคนราศีเมถุน และมีตำแหน่งเป็นประครับ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะ และมีตำแหน่งเป็นนิจ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะอีกหนึ่งดวง และมีตำแหน่งเป็นประ ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงสิ้นเดือนนะครับ ดาวพุธของคนราศีเมถุนจะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะ และมีตำแหน่งเป็นคู่ธาตุน้ำ ในวันเดียวกันครับ ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าทับลัคนาชาวราศีเมถุน และสุดท้ายครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าเล็งลัคนาชาวราศีเมถุน และมีตำแหน่งเป็นมหาจักรครับ ดาวจรในเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีเมถุนแล้ว เดือนนี้มีแต่ตำแหน่งปะตำแหน่งนิด ซึ่งตำแหน่งเหล่านี้เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างด้อยครับ รวมไปถึงดาวพฤหัสบดีก็มีตำแหน่งนิด และตกอยู่ในภพมรณะด้วย ดาวในเดือนนี้ไม่ค่อยดีต่อคนราศีเมถุนนะครับ ทำให้ชะตาชีวิตในเดือนตุลาคมจะต้องระมัดระวังและประคับประคองให้ผ่านพ้นไปก่อน การงานในเดือนนี้ของคนราศีเมถุนจะต้องระมัดระวังนะครับ มีเกณฑ์ที่ท่านจะทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงาน รวมไปถึงปัญหากับเจ้านายได้ ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ งานไม่ค่อยโดดเด่น งานค่อนข้างหนักครับ แต่ผลลัพธ์ไม่ค่อยดี ปัญหาและอุปสรรคจะมีเข้ามามากครับ โดยเฉพาะปัญหาที่มาจากคน ปัญหาจากบริวาร ปัญหาจากเพื่อนรอบข้างที่อยู่ในที่ทำงาน จะทำให้คนราศีเมถุนรู้สึกอึดอัดมากครับในช่วงนี้ ถ้ามองเกี่ยวกับการค้าและธุรกิจในช่วงนี้ครับ เปรียบเสมือนว่าตัวท่านเองจะลงทุนค่อนข้างมากแต่ผลลัพธ์ได้นิดเดียว ไม่ค่อยคุ้มกับค่าเหนื่อยเลยทีเดียวครับ ดังนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องวางแผนและใช้สติเพื่อประคับประคองให้ผ่านพ้นไปได้ก่อน แต่อย่างไรก็ตามครับ ลักษณะเช่นนี้จะเป็นเพียงเดือนตุลาคมเท่านั้น การเงินในเดือนนี้ยังมีเงินหมุนเวียนและมีเงินเข้าหาตัวท่านครับ แต่ปัญหาจะมักเกิดขึ้นเมื่อผ่านกลางเดือนไปแล้ว โดยเฉพาะในเดือนตุลาคมนี้ กลางเดือนไปแล้วรายรับของท่านจะลดลงครับ และรายจ่ายจะมากขึ้น มีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วยครับ ดังนั้นควรวางแผนหาเงินสำรอง หาวิธีรับมือในช่วงเดือนตุลาคมไว้แต่เนิ่นๆเลยครับ มีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมถุนจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการเงินในช่วงปลายเดือนตุลาคมได้ด้วยครับ ดาวพฤหัสบดีในช่วงเดือนตุลาคมมีการโคจรเดินถอยหลังครับ และสำหรับชาวราศีเมถุนแล้ว ดาวพฤหัสบดีจะสถิตอยู่ในภพมรณะและมีตำแหน่งเป็นนิจ โคจรเดินร่วมกับดาวพระเสาร์ครับ ทำให้คนราศีเมถุนเกี่ยวกับความรักและการงานจะไม่โดดเด่นเลยครับ ดังนั้นความรักในเดือนนี้อย่าใส่ใจเลยครับ ความรักของท่านไม่โดดเด่น คนโสดจะค่อนข้างเงียบเหงา ส่วนคนมีคู่ในช่วงนี้กับคนรักมักจะดูเหมือนห่างเหินกัน แต่อย่างไรก็ยังรักกันดีอยู่นะครับ เพียงแต่ความรักจะไม่ค่อยหวานสักเท่าที่ควร ปัญหาต่างๆจะมีเข้ามามากครับ ในบางท่านอาจจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าปัญหามาตั้งแต่เดือนกันยายน พอเข้าเดือนตุลาคม ท่านจะสามารถรับมือได้อย่างสบาย ดังนั้นเมื่อปัญหามีมากเพียงเท่าใด แต่ข้อดีก็คือ ชาวราศีเมถุนในเดือนตุลาคม สุขภาพร่างกายค่อนข้างแข็งแรงครับ ไม่มีเรื่องร้ายเกี่ยวกับตัวท่าน ไม่มีการเจ็บป่วย เดินทางปลอดภัย เพราะดาวประจำตัวของท่านคือดาวพุธ ยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ครับ สำหรับโชคลาภในเดือนนี้ครับ ดาวพุธยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ดาวอื่นๆก็ยังพอช่วยได้ครับ และในบางท่านมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ด้วย ดวงตรงนี้คงต้องเป็นดวงส่วนตัวของใครของมันแล้วล่ะครับ แต่อย่างไรอาจารย์ก็มองว่า ชาวราศีเมถุนก็ยังมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ได้เช่นกัน ในเดือนนี้จะมีโชคมาจากความฝันและเพื่อนเก่าจะนำโชคมาให้ครับ หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลข เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบสี่ เดือนนี้ชะตาชีวิตอาจจะชะลอตัวครับ แต่ในบางท่านปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนทุกท่าน ในเดือนตุลาคม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ